น้องปุ้ยปลายิ้มกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาแทนแทนแทนนี่ค่ะ ที่ชลบุรีนะคะ พ่อของน้องปุ้ยนั่นเอง วันนี้เราพามาขุดหน่อไม้ค่ะ ที่อื่นไม่รู้ว่าขุดกันแบบไหนนะคะ แต่ว่าบ้านน้องปุ้ยนี่ขุดแบบนี้นะคะอ่ะพ่อสาธิตสิหน่อไม้นี่พ่อน้องปุ้ยปลูกเองนะคะนี่ดูหน่ออ้วนๆมาก นี่ค่ะวิธีการขุดหน่อไม้ของที่นี่นะคะ ที่อื่นอาจจะใช้เสียมขุด หรือว่าจอบขุด แต่ที่นี่ใช้นี่นะคะ อุปกรณ์นี่ค่ะเขาเรียกอะไรนะพ่อ พ่อเขาเรียก
ก็เสียมมาสิ
นี่เสียมของที่บ้านน้องปุ้ยนะคะ พร้อมกับนี่ค่ะค้อนปอน อุปกรณ์การหาหน่อไม้ของที่นี่นะคะ นี่อ่ะพ่อสาธิตอืมอืมนี่ขาวขาวอ่อนๆนี่ดูเพื่อนๆนี่อ่อนมากไปเราไปกอต่อไปกันเลยค่ะ นี่เอาวางไว้นี่ก่อน นี่ ลืมบอกไปวันนี้เรา นี่นะคะมะเขือจ้าอ่อนๆจากต้น สดๆในวันที่ฝนตก นี่ค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ ระวังไว้ก่อน เราไปกอต่อไปกันเลย มาเลยค่ะ มา นี่มาไหนนะคืออะไรเป็นไงคะ อุปกรณ์สะดวกสบายนะคะ หนึ่งหน่อ อ้วนๆเหมือนเดิมนะคะ ลืมบอกนะคะว่าหน่อไม้ที่นี่ที่เห็นหน่อเยอะดกๆนะคะพ่อน้องปุ้ยมีปุ๋ยใส่นะคะ นี่ค่ะ กระดาษทราย ปุ๋ยของกอไผ่ ท่อ พี วี ซี ปุ๋ยนะคะอันนี้คือปุ๋ย ออกงอกดีนะคะก็ต่อไปโฉบเลยนี่แล้วก็เรามาดูกันนะคะ นี่กอต่อไปเลยค่ะ คอมพิวเตอร์นะคะ ช่วยกระจายแสงปุ๋ยให้กับกอไผ่นะคะ ที่นี่เขาไม่ต้องใส่ที่นี่ใส่ปุ๋ยแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ลำโพงนี่เราได้เอ่อธาตุเหล็กนี่ได้จากลำโพงเก่านะคะ ที่มีเหล็กซ่อนอยู่เนี่ย ธาตุเหล็กให้กับหน่อไม้
เอาหยิบมา
แล้วก็นี่นะคะ
นู่น
อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
ตั้งอยู่นู่นเห็นหรือเปล่า
คันไถหรืออะไรสักอย่างนะคะ ก็เสริมสร้างธาตุเหล็กให้ได้เหมือนกัน
เห็นหน่อไม้ไหมน่ะ เอามาดิ
แหล่งรวมอาหารของกอไผ่ของที่นี่นะคะ
เออหยิบมา
พ่อน้องปุ้ย เขาใส่ไว้ค่ะ เขาบอกนี่ค่ะปุ๋ยยังดีนะคะ ตัวนี้ ที่อื่นไม่รู้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ แต่ที่นี่ใส่แบบนี้ <laughs> ขุด
โอ้ยหน่อไม้พญานาคมาดูดิ มานี่เร็วงวดนี้แน่นอน
มา ไปวันนี้แน่นอนใครจะหาเลขเด็ดมา
ใช่ไหม แต่มีหน่อไม้พญานาคใช่ไหมเนี้ย
ที่นี่เลย
ใช่แน่นอนเลย
นี่ค่ะ อุ้ยเพื่อนๆ นี่ เอาไว้ส่องไฟเวลายามค่ำคืนนะคะ เพิ่มวิตามิน นี่ค่ะ เพิ่มวิตามินให้หน่อยพ่อ
เอาวะ
ยกไม้ออกดิยกไม้ออก เบนไม้หน่อย เบนไปทางพ่อ พ่อออกมาก่อน
โอ้โหพ่อ
พ่อขยับมาก่อน เออนะ
มันขัดอยู่มันจะเบนยังไง
ไม่เบนได้ เออนะปุ้ยก็ไปจับตรงนั้น พ่อมาตรงนี้
ไป
เออ
เราจะกินหน่อไม้ทั้งที แม่ค้าทั้งหลายคะเออลูกค้าทั้งหลายคะ ทำไมหน่อไม้ถึงราคาแพงนี่ดูนะคะ กว่าจะขุดได้ แต่ละหน่อ ต้องมีอาวุธและพลังงานสูง ค้อนปอนและตัวสับ อันนี้หน่อลอยฟ้านะคะ signature ของเราวันนี้ หน่อไม้ลอยฟ้าค่ะ หน่อจากดินเราไม่กินเราต้องกินที่สูง